เกมสนุกๆนะคะที่เล่นได้กับทุกคนในครอบครัว Bunny Hop เป็นเกมที่มาลุ้นว่ากระต่ายตัวไหนนะคะจะเด้งก่อน คราวนี้เล่นได้สำหรับเด็กอายุสี่ขวบขึ้นไปมาดูกันว่าเล่นยังไง ในชุดนะคะก็จะประกอบด้วยฐานเกมแบบนี้นะคะ แล้วก็กระต่ายทั้งหมดสี่สี วิธีเล่นเนี่ยเป้าหมายของเกมก็คือเราจะเก็บใครเก็บกระต่ายนะคะ ได้ครบสี่สีก่อนจะเป็นผู้ชนะ คราวนี้ก็จะมีแบบว่า เอ่อ กติกาอีกเล็กน้อยนะคะ ก็คือเวลาเราจะเล่นนะคะ ก่อนที่เราจะเล่นเราจะเอาตัวกระต่ายเนี่ยลงไปตามช่องสีก่อน คราวนี้เขาจะบอกว่าตัวกระต่ายเนี่ย ถ้าเราสมมติว่าเราเล่นสีเขียวนะคะ จะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยสีเขียวจะมีสองแบบนะคะ ที่เป็นข้างหลังข้างล่างสีดำกับสีของเขานะคะ ตัวสีอันนี้นะคะจะแปลว่าเป็นตัวที่เด้ง แล้วก็ตัวที่มีสีดำเนี่ยก็คือตัวที่ไม่เด้ง เวลาเราเล่นเนี่ยเราก็จำ
ต้องจำ
ถ้า
ถ้าไม่จำก็แพ้
ใช่ละ เอ้ยเราก็แพ้ก็จะจำไม่ได้ว่าตัวไหนเด้ง สมมุติว่าเราเวลาเราใส่ลงไปนะคะ เราก็จำว่าเออสีเขียวเนี่ยจะที่มันจะเด้งเนี่ยเราจะอยู่ตรงนี้คราวหน้าเวลาเรากดมันจะได้เด้งนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่ไม่เด้ง อ่า คราวนี้ก่อนจะเล่นเนี่ยเราจะวางตัวกระต่ายเนี่ยลงไปก่อน อย่ากดเวลาเล่นแล้วถ้าใส่ตอนแรกนะคะ มันจะต้องเหลือขึ้นมานิดนึง ถ้าเกิดมันมีช่องกดลงไปนะคะ กระต่ายมันจะจม แปลว่าตัวนั้น
อันอันนี้ไม่
เอ่อ มันโดนกดไปแล้ว
อันนี้ไม่ดี
อ่า ตัวนั้นจะไม่เด้ง เพราะมันมีอันนี้
อันนี้ไม่ดี
ใช่ อ่า เริ่มต้นเราก็คือเราจะเอากระต่ายนะคะ ใส่ตามช่องสีลงไป พอเสร็จนะคะ เราก็จะเลือก ก่อนที่จะเริ่มเนี่ย เราจะเลือกตัวคุณลุงนะคะ ว่าเราจะเล่นเป็นลุงสีอะไร สำหรับการเล่นสี่คนเนี่ยก็คือหนึ่งคนเลือกหนึ่งสีนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเล่นกันสองคนเราก็จะเลือกลุงสองสี อย่างสมมติอันนี้คุณแม่เล่นกับน้อง คุณแม่ก็เลือก เราจะแม่จะเอาลุงสีเหลืองกับสีฟ้านะคะ เราก็จะทอยเต๋า คราวนี้วิธีเล่นก็คือการทอยเต๋าถ้าเราได้สีธรรมดาสีเหลืองสีแดงอย่างนี้นะคะ เราก็จะกด เราก็จะกดตัวกระต่ายของเรา แล้วเราก็พอกดกระต่ายหนึ่งครั้ง เราก็จะกดลุงของเราหนึ่งครั้ง ถ้าเกิดมันเด้ง ถ้าเกิดมันเด้งตัวนั้นก็เราจะได้เก็บไปนะคะ แต่ถ้าไม่เด้งก็คือเป็นตาถัดของของผู้เล่นถัดไปนะคะ ถ้าสมมุติทอยเต๋าได้เป็นรูปนี้นะคะ แปลว่าเราสามารถเทรดกับผู้เล่นคนอื่นได้ หนึ่งอันนะคะ อะไรก็ได้สมมุติว่าบังเอิญอ่ะเรามีสีเหลืองสองอันละเราอยากได้สีแดงของคนอื่นนะคะ อันนี้เราก็มีสิทธิพิเศษในการที่จะขอแลกกับผู้เล่นคนอื่นได้ อันนี้ก็จะเป็นการสอนให้ลูกนะคะ ยอมรับแล้วก็ทำตามกฎกติกาได้ดีนะคะ เพราะบางทีสำหรับเด็กเล็กเนี่ย เขาก็อยากจะแบบชนะนะคะ แต่ว่าถ้ามีกฎกติกาที่ทุกคนจะต้องทำตามเนี่ย เขาก็จะได้แบบว่ารู้เรียนรู้ที่จะการทำทำตามตามตามกฎกติกา อันนี้เราถ้าสมมุติเราทอยได้เป็นหลายสีนะคะ หมายถึงว่าเราจะสามารถหยิบตัวไหนก็ได้เลย ไม่ต้องกดว่าเราลุ้นว่ามันเด้งหรือเปล่า ลักษณะนี้ก็คือใครได้เก็บครบสี่อันก่อนก็เป็นผู้ชนะไป เป็นเกมสนุกๆที่เล่นได้กับทุกคนในครอบครัวนะคะ
ร้าน Totty Books and Toys ตั้งใจคัดสรรหนังสือและของเล่นเสริมพัฒนาการเพื่อลูกน้อยของคุณ ฝากกดไลค์และติดตามเพื่ออัปเดตของเล่นที่จะเข้ามาใหม่ทุกอาทิตย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ